Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดห้องนอนทุกซอกทุกมุมกันเลยนะคะ ก็คือจริงๆเราก็จะบอกว่าห้องเราเนี่ยบางทีเรายังไม่รู้เลยว่าแบบตู้ไหนมีอะไรบ้างหรือว่าบางตู้ก็คือยังไม่เคยเปิดนะคะ จริงๆนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ภายในห้องนอนนี้เลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่โต๊ะนะคะนี่เป็นรีวิวโต๊ะรอบที่สองนะนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือมีอยู่นะ ตรง ทุกซอกทุกมุมใช่ไหมก็คือแบบ ข้างเนี้ยก็คือเป็นช่องที่ ใส่อะไรก็ไม่รู้คือแบบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีไอเนี่ยถุงผ้านี้นะคะ ก็คือมีสองสามใบที่เป็นของ Matchbox ก็คือไปซื้อเสื้อร้านนี้เขาก็แถมมาแล้วก็ใส่ไว้ตรงนั้นตั้งแต่วันที่แบบซื้อของมาเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะกับตรงเนี้ยก็คือ ส่วนใหญ่อะเกะเกะของเราก็คือจะเป็นแบบใส่ของอะไรไม่รู้นะมั่วๆไปเพราะว่าแบบไม่รู้เป็นคนที่ไม่ชอบเก็บของใน เกะเท่าไหร่คือแบบในเกะมันใส่แล้วแบบ ขี้เกียจดึงเข้าดึงออกเข้าใจไหมสองเกะนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก่อนจากคลิปที่เราที่รีวิวไปมันก็แบบต่างกันไปเยอะนะคะ เพราะมันก็ห่างกันนานพอสมควรแล้วนะเออแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเรามาดูข้างบนกันดีกว่า ข้างบนก็คืออันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็น ถุงยาของโรงพยาบาลนะคะ ก็ที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือมันรกรกแบบรกขึ้นเยอะมาก ของมันเยอะขึ้นนะคะ ก็ เนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นใส่ของแบบกรรไกรแอลกอฮอล์อะไรอย่างกาวนะคะ แล้วก็ <gasps> มีช็อกโกแลตด้วย เหลวอะอยากกินแต่มันเหลวอะเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นนะ <laughs> อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคอนโดปากกาเนาะอืม ก็จะใส่ปากกาเยอะมาก เป็นแมว อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ในร้านอะไรสักอย่างจำไม่ได้เนาะแต่ว่ามันถูกเราก็เลยซื้อมา อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะที่มันจะเป็นเกสใสๆอย่างเงี้ยก็คือแบบอันเนี้ยมี สติกเกอร์คือแบบเราไม่รู้จะใส่ตรงไหนก็เลยต้องเอามาใส่ถ้วยอย่างนี้นะคะ มันเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยมันเยอะมากเพื่อนซื้อมาให้อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นของชิ้นเล็กๆต่างๆนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งชั้นเนี้ยก็มีแต่ของชิ้นเล็กๆอะไรอย่างงี้เนาะแทบไม่มีอะไรเลยกับอันนี้จะเป็นปากกาที่แบบใช้บ่อยอะไรอย่างงี้เนาะต่อไปนะคะคือแบบแอลกอฮอล์บนโต๊ะเนี่ยไม่รู้จะมีเยอะไปไหนสุดท้ายก็ใช้อยู่แค่อันเดียวสองอันอัน นะคะ ก็ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนด้วยซ้ำเจ้าของห้องก็ไม่รู้ที่มาของบางอย่างนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นตรงที่แบบใส่กุเทปเทปคือเยอะมากนะคะ อันนี้คือเทป เทปอันนี้คือยังไม่หมด อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่ง เพราะว่าในเกะเราจะมีตรงเกะตรงนี้อีก ตรงนี้ตรงข้างๆมันก็จะมีรูปรูปที่แบบ ฝากปริ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแบบออกมินิมอลอะไรอย่างงี้หน่อยนะ แต่เราก็ไม่เคยมาติดตรงนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นรูปจองกุกนะคะ นี่อันอันนี้คือจากการที่เราซักถุงผ้าแล้วเราก็เอาพวงกุญแจออกแล้วเราก็ยังไม่ได้เก็บเข้าไป <sighs> ทำไมรู้สึกแบบอะไรมันไม่อยู่เป็นที่เป็นทางเลยตรงนี้ก็จะเป็นรูปอาม่าก็คืออันเนี้ยตั้งแต่อยู่บ้านใหม่มาก็คือรูปนี้ก็จะอยู่แบบ ไม่ตรงนี้ก็แบบอยู่แถวนี้ตลอดนะคะอ่ะแล้วก็ ลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบปากกา marker สีๆอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นประมาณ สี่สิบแปดสีแล้วก็จะมีรูปต่างๆนะคะ แล้วก็มองลงมาถึงข้างล่างก็คือรก <laughs> รกของรกของรกนะคะนี่ก็จะแบบเป็นเหมือนเซตแบบ เนี่ย อุปกรณ์อะไรต่างๆเนาะสมุดโน้ตอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เคยได้จดอะไรลงไปเลยตั้งแต่ซื้อมา ไม่เข้าใจไม่เข้าใจตัวเองมากๆอืมแล้วก็มีเป็น AirPods นะคะ แล้วก็ลำโพงบลูทูธกับตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะเป็นที่ตั้งมือถือซึ่งเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เกะแรกเกะจิ๋วชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบพวกแบบเอออุปกรณ์อะไรอย่างงี้แบบกาวเทปกาวนะคะ หรือว่า liquid อะไรเงี้ยข้างล่างก็จะมีเป็นแบบกาวเอาไว้แบบเหมือนกาวสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมคือไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะคะ กับตรงนี้ก็คือจะแบบเป็นแบบ กระดาษโน้ตอะค่ะ ซื้อซองสุ่มอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่ามีคนส่งอะไรมาให้อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแถมแบบแผ่นสองแผ่นอะไรอย่างงี้มาให้นะคะ จนมันกลายเป็นเยอะอย่างเงี้ยลงมาอีกก็เทปนะคะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบบ้าซื้อเทปกันทั้งบ้านทั้งเมืองมากก็แบบเออซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็ข้างในก็ยังมีเป็นเทปอยู่นะคะยังไม่จบกับเทปแล้วก็อันเนี้ยเป็น แบบน้องกรีนแมนอันนี้เป็นเทปแบบพกพานะคะ แล้วก็มีกิฟต์ท็อกแล้วก็เป็นตุ๊กตา แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นเห็นนะมันจะเป็นแบบกระดาษอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอะไรก็ไม่รู้แหละ จริงๆแล้วไม่ คือเป็นคนวางเองใช่ไหมแต่จริง ๆ ไม่รู้อะไรเลยว่า นี่คือกระดาษมาจากไหนอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งมันสติกเกอร์นะคะ ซึ่งเราก็แทบไม่ได้ใช้เหมือนกันแล้วก็ในนี้ก็ มีอีกที่เป็นชิ้นเล็กๆมาเกะข้างล่างนะคะถัดจากข้างบนน่ะก็เป็นเกะเกะมั่ว เกะส่วนใหญ่เป็นเกะมั่วหมดเลย เกะมั่วก็คือใส่อะไรมาใส่ใส่ก็ใส่ใส่ไป อันนี้ก็คือเกะเกะมั่วมั่วแบบ อันนี้มั่วมั่วที่สุดในบรรดาทุกอันอะมั่วที่อย่าหยิบของอะไรออกมาเลยไม่งั้นมันจะเก็บเข้าไม่เด้อเข้า
เขาไม่ได้
เก็บเข้าไม่ได้นะคะ เก็บเข้าอย่างเก่าไม่ได้คือแบบเคยเลือกมารอบนึงอะเราใช้เป็นวันๆกว่าจะยัดกลับลงไปได้อีกรอบอะชั้นต่อไปก็จะเป็นแบบพวกแบบเอืม เกรดใบเรียนอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็แบบเออเป็นเอกสารกระดาษเปล่าอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าบางทีเราก็แบบทำงานส่งครูอะไรอย่างงี้ก็ขี้เกียจลงไปเอากระดาษข้างล่างเราก็จิกปลาปลาขึ้นมาไว้บนห้องก่อนเลย ข้างล่างเกะอันนี้นะคะ ก็แบบเป็นเกะแบบกระเป๋าเนี่ยอันนี้คือมันคือกระเป๋าน้ำร้อนใช่ไหมแต่จริงๆไม่ได้ใช้เท่าไหร่หรอก ขี้เกียจลงไปต้มน้ำ อืมก็ส่วนใหญ่อันนี้ก็กระเป๋ากับถุงน้ำร้อนสองอันนะคะ ส่วนตรงเนี้ยคือแบบ อันนี้คือที่สุดแห่งความไม่รู้อะไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะก็แบบอันนี้เป็นผ้าเกล็ดปลานะคะ อืม กับอันนี้นะคะก็จะแบบเป็นพวก เนี่ยเคสอะไรอย่างงี้นะคะ เคสมือถือเคสต่างๆ กล่องมีกล่องอันนี้ อืมกล่องอะไรนะ Apple Pencil แล้วชั้นข้างล่างต่อไปนะคะนี้ก็คือยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยค่ะ เมื่อกี้ตอนที่จัดห้องอ่ะก่อนถ่ายคลิปก็คือจัดห้องมาแล้วนิดนึง จริงๆกล่องดินสอซิมิเกอร์แต่ก่อนอ่ะคือใช้ตลอดใช้แบบใช้ตลอดนะคะ แล้วก็พอมาแบบตอนนี้ก็คือปากกาสองแท่งจบขึ้นมานะคะ คือแบบแค่โต๊ะอย่างเดียวก็ หมดแรงละอืม ขึ้นมาข้างบนนะคะนี้ก็จะแบบ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือที่แบบแต่ก่อนนะก็มีอ่านหนังสือการ์ตูนบ้างอะไรอย่างเงี้ยของติ่งก็ชั้นเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นของที่เป็น fan-made นะคะ ไม่ใช่แบบของ official แต่ว่าด้านบนเนี่ยจะเป็น official อันนี้ไม่ใช่ แต่ที่เหลือก็คือใช่หมดนะคะ เป็นของ official แล้วก็จะมีเป็นแท่งไฟพัดลมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบหลงรักน้องตัวนี้มาก <laughs> ตก อันนี้คือแบบเป็นตัวที่ชอบที่สุดในบรรดา ก็คือมันคือตัวละครของ บี ที เอส นั่นแหละก็ ชื่อว่าชิมมี่นะคะ คือชอบตัวนี้ที่สุดในบรรดาทุกตัว อืม แล้วก็จะมีเป็นลิปมันอะไรอย่างนี้เนาะ มีพัดลมมีแก้ว ก็อันนี้เป็น ไอศครีม บี ที เอส ก็แบบถือว่าเราได้กินสักครั้งนึงแล้วเราก็เลยเก็บกล่องไว้นะคะ แล้วก็อัลบั้มอะไรต่างๆนะคะ ก็พวกการ์ดแท้อะไรเงี้ย การ์ดที่มันสุ่มมาในอัลบั้มแต่ละอันก็คือแบบเก็บไว้ในตรงนี้นะคะ อืม ถ้าสมมติว่าหายหายปึกนี้ไปก็ หลายพันอยู่นะ เออ แล้วก็มาถึงห้องเตียงนอนก็อย่างแรกที่เจอก็จะเป็นรีโมทไฟนะคะ แบบปิด ปิดอย่างเงี้ยกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะ เป็นอะไรที่ขี้เกียจแบบ ขี้เกียจเดินไปปิดไฟตรงนู้นมากเลยนะคะ อืมก็ประมาณนี้นะก็กด เปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยคือแบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันมาอยู่บนเตียงก็คือตอนที่ไปเที่ยวนะคะ พัทยาเบิร์ดพาร์ค เราไปที่ไหน อ๋อ พัทยาชีฟฟาร์มนะคะ แล้วเราก็ ถ่ายรูปเขาถ่ายแอบถ่ายตอนไหนไม่รู้ อืม ก็งงๆ แล้วก็อาม่าก็เลยไปอุดหนุนเขานะคะ ก็เลยได้อันนี้มา แล้วก็จะมีเป็นตุ๊กตานะคะ จะเป็นคนที่ แปลกมาก จะเป็นคนที่กลัวตุ๊กตา คือตัวเนี้ยซื้อมาแต่ก็ จริงๆอะปกติมันไม่เคยหันหน้าออกอย่างนี้ ปกติเราจะ หันเข้า เพราะว่ากลัวตุ๊กตาที่เป็นตาอะไรอย่างงี้ ถ้าตาอย่างเงี้ยแล้วมันมีแบบเป็นลายข้างในอันเนี้ยกลัวนะคะ ก็จะไม่มีวันได้อยู่บนเตียงหนูอะไรเงี้ย อย่างนึงนะคะ ก็คือปิดตาไปเลยอะไรเงี้ย คือแบบเป็นโรคจิตที่กลัวอะไรอย่างงี้มากอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าแบบอย่างนี้ก็ไม่ได้กลัวกลัวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเป็น มันจะมีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่แบบมันเป็นตาตาเหมือนอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีลายข้างในนะคะนั้นก็คือแบบไม่ไม่ได้เลย แต่ก่อนนอนอยู่คอนโดใช่ไหมก็ ตรงไปเตียงนอนเตียงสองชั้นก็จะมีตุ๊กตาอยู่อะไรเงี้ยเต็มเลย ซึ่ง ตัวไหนที่มีตานะคะ ก็คือแบบต้องจับหันคว่ำหรือไม่แบบต้องยัดลงไปล่างสุดตลอดประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่กลัวอะไรปัญญาอ่อนมาก อะไรที่เราควรกลัวบางทีเราก็ไม่กลัว แต่ว่าอะไรที่เราไม่ควรที่จะกลัวเราก็กลัวนะคะทุกคน คนที่ไม่กลัวงู แต่กลัวตุ๊กตา ตาย แล้วก็จะเป็น บี ที ทู วัน นะคะ นี้เป็น อาร์ เจ แล้วก็ชิมมี่เหมือนเดิม รัก อืม ก็ตามนั้น เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องแต่งตัวกันเลยดีกว่าค่ะ ที่โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็คือของเยอะแบบเยอะ เยอะกว่าตรงโต๊ะเครื่องเขียนก็ตรงนี้นะคะ แต่เรามีทำคลิปรีวิวโต๊ะเครื่องแป้งไปแล้วนะคะ ไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้งแต่ว่าแบบเครื่องแบบอืมสกินแคร์ที่เราใช้อะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งประมาณนั้นนะคะ ก็ไปติดตามกันได้เนาะอืม แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น อะไรที่มันไม่สามารถจัดให้มันเรียบร้อยได้ จัดให้ตายไงมันก็ไม่มีวันเรียบร้อยตรงเนี้ยไม่ได้มีอะไรมากก็มีแบบเนี่ยเครื่องม้วนผมนะคะ กับอันนี้ ถ้าคือแบบอันเนี้ยจะเอาไปให้ลีนประมาณ เป็นปีละ แล้วมันมาอยู่นี่ได้ไง ประมาณนี้นะคะ ลงตัวเครื่องไปถ้าสมมติเรา พูดแบบรีวิวให้หมดอย่างเงี้ยก็คงประมาณ วันนี้ไม่ได้นอน ตามนั้นประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่แบบ จริงๆอ่ะเห็นเห็นตู้เสื้อผ้าในห้องเนี้ยมีทั้งหมดหกตู้ แต่จริงๆก็คือใช้จริงๆใช้เองจริงๆอยู่สามตู้นะคะ อีกสามตู้ก็คือ เสื้อกันหนาวทุกคนในบ้านนี้ ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็เสื้อผ้าเนี่ยส่วนใหญ่จริงๆสาม สาม สามตู้ตรงนี้ก็ สองตู้ฝั่งเนี้ยก็จะมีชุดหนูบ้างนะ แต่ว่าบางตัวก็ไม่ได้ใส่แล้วนะคะ เวลาเสร็จไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้ คอสตูมค่ะ จะแบบมีชุดไทยชุดกี่เพ้าอะไรอย่างงี้ ส่วนใหญ่ก็คือมันเป็นชุดที่แบบเนี่ยชุดเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆไม่ได้ใส่แล้วนะ ตรงเนี้ยก็คือแบบถ้าสมมติจะใส่จริงๆก็มีแบบชุดจีนนะคะ ชุดกี่เพ้าอะไรกับชุดไทยที่แบบบางทีเรามีงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใส่ไปนะคะ อืมก็มีอะไรประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอย่าอย่าอย่าหาทำเปิดออกมา เปิดออกมาเสร็จแล้ว งานงานหนักที่เก็บของ accessory นะคะ อย่างเช่นแบบถุงมือผ้าพันคออะไรเงี้ย ทั้งหมดสามตู้นี้เลย มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราไปต่างประเทศแบบไปแบบบ่อยบ่อยแบบบ่อยมากๆนะคะ ก็คือเนี่ย accessory ก็เลยจะเยอะมากนะก็เลยถ้าสมมติไม่ได้ไปก็จะ ห้ามใครแตะตรงนั้นเลย ถ้าสมมติว่าเปิดออกมาเก็บเองจะไม่มีการช่วยเก็บใดๆทั้งสิ้นคือแบบมันไม่ไหว แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุด ชุดที่เราใส่เป็นประจำนะคะ ก็ไม่ได้ประจำแต่ว่าแบบรวมๆมาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ละ อันนี้ก็จะแบบมีแบบใส่กางเกงกระโปรงอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรกับตรงนี้ มันมีครั้งนึงที่เปิดออกมาตกใจมากเพราะมันมีวิกผมอยู่ แล้วก็นี้นะคะก็จะเป็นชุดเป็นแบบเสื้ออะไรอย่างงี้ก็ทุกวันก็คือถ้าสมมติใส่เสื้อก็เราต้องมารื้อตู้นี้นะคะ ก็ ตอนแรกอะเสื้อมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ แล้วมันก็ล้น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 ขึ้นเรื่อยๆ คือแบบคัดทิ้งไปมันเป็นสิบรอบแล้วอะอืม ก็ ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นชุดที่แบบออกยาวๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเสื้ออะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนใหญ่ อืม ก็จะมีกางเกงปนแทรกอะไรมาบ้างนะ แต่ก่อนก็คือจะจัดแยกเป็นสีๆแบบสีขาวดำอะไรอย่างงี้ก็แยกไว้เพราะว่าเวลาเราหาเสื้ออย่างเงี้ยก็คือแบบมันจะหายากแล้วซึ่งไปไปมาๆมันก็คือมันไม่สามารถเป็นอย่างนั้นได้เราก็เลยกลับมาค้นรื้อเองใหม่นะคะ อ่ะ ก็ใกล้จบแล้ว อีกตู้หนึ่งนะคะก็จะเป็นชุดเป็นแบบตู้ที่ไม่ได้อะไรค่ะ เยอะอะไรขนาดนั้น ก็จะมีแบบชุดนักเรียนอะไรอย่างงี้เนาะมีแบบเนี่ยไอ้สูทสูทโรงเรียนที่ใส่ปีละครั้งนะคะ แล้วก็ชุดพละอะไรอย่างงี้ กระโปรงอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เสื้อกันหนาวที่แบบเวลาเราไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเราก็จะใช้อันนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เอาไปหลายวันละ อืม แล้วก็จะมีเป็นอะไรนะชุดนักสืบนะคะ ซึ่งมันคือแบบตอนนั้นเราได้มาจากคิสคิสซาเนียนะคะ เพราะว่าไปตอนที่แบบมันมีธีมนักสืบเขาก็เลยให้มานะคะ ก็สวยดี อืม แล้วก็จะเป็นชุดนอนอะไรต่างๆนะคะ จริงๆคือหมดแล้ว เอ้ยยัง อีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นทางกระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าต่างๆนะคะ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ <sighs> พักหายใจแบบ โอเค ก็ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ส่วนห้องน้ำก็ไม่ได้มีอะไร ก็มีแบบโฟมล้างหน้าสบู่อะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องไปดูก็ได้มั้ง อืม ก็ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ตอนนี้คือคอแห้งมาก วันนี้ขอลาไปกินน้ำก่อนละค่ะ บ๊ายบาย กินน้ำ บ๊ายบาย